เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
นายขจรศักดิ์ ประทุมพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตำแย คติประจำใจ ไม่มีสิ่งมีคุณค่าใดที่ได้มาโดยง่าย นายธีรชัย โสมเกษตริน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ คติประจำใจ Have a nice day นางสาววาสนาเป็นมงคล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแสงไผ่ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายสุรศักดิ์ มานะพิมพ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายวินัย สุวรรณเพชร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำคำแดง มนชัยเวชวิวรณ์ คติประจำใจ ปฏิบัติงานตามหน้าที่ เป็นคนดีของสังคม นางวิภายิ่งยืน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองขุน คติประจำใจ มุ่งมั่น ขยัน อดทน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ไม่เลือกงาน นางพิสมร ขันธรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งมณีคุรุราชนุกูล คติประจำใจ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง จงเชื่อในพลังนั้น นางสมปองประธาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพนเมืองมะทัน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางประภัยอิสรภาพ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพระโรชนูปถัมภ์ คติประจำใจ เมื่อตั้งใจทำสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมสวยงามเสมอ นางคนึงนิดอนุวัน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพนแพง คติประจำใจ ทำทันที อย่าช้า อย่ารอ อย่าถาม นางสาวนิภาวันประธาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพนแพง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางเอมออนเจริญชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนม่วง30อำนวยปัญญา คติประจำใจ ทำดีที่สุดทุกวัน นางประภัยพรชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวนงัวราชใจดี คติประจำใจ อย่ากลัวงานหนัก ถ้ารักจะเป็นครู นางรัชนีกรวรรณวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสร้างมิ่ง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางดรุณีธรรมเจริญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าข้าวดอนก่อ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวปิ่นเพชรชาประวัง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา คติประจำใจ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้และปรับปรุง นายอนุรัตน์ วามรุณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา คติประจำใจ พลังใจของคุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ นางเปมิกาจันทิยาสุภกิจ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา คติประจำใจ สิ่งที่ต้องทำคือหน้าที่ สิ่งที่ต้องมีคือความอดทน นายโกศินทร์ลวดทอง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา คติประจำใจ จงเชื่อมั่นในตัวเอง นายวิเชียร วุฒิเสลา ตำแหน่งช่างไม้ระดับ 3 โรงเรียนบ้านดุมใหญ่ดงยาง คติประจำใจ ทำงานให้เต็มที่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นายอุทัยสีแดง ตำแหน่งช่างไม้ระดับ 4 โรงเรียนบ้านเหล่าข้าวดอนก่อ คติประจำใจ ทำอะไรทำจริง นายวินัยกิ่งแสง ตำแหน่งช่างไม้ระดับ 3 โรงเรียนบ้านนาขามดอนติ้ว คติประจำใจ ดูแลโรงเรียนดุจบ้าน ทำทุกงานด้วยหัวใจ นายสมัยวิริยะกุล ตำแหน่งช่างไม้ โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด